สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ อยู่กับมิวนะคะ กับเจ๊มิวฟอร์ดนะวันนี้นะคะ มิวพาพี่ๆมาดูรถสุดหล่อเลยนะคะสำหรับรุ่น Wildtrak นะคะ คันนี้จะเป็น Wildtrak สีดำขับเคลื่อนสองล้อนะคะ ราคาค่าตัวเขาอยู่ที่ หนึ่งล้านหกหมื่นสี่พัน บาทนะคะ คันนี้นะ มาพร้อมกับแรงม้าที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะคะ แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร เป็นเกียร์ออโต้ หก สปีดเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ สีก็มีให้เลือกไม่ว่าจะเป็นสีดำ สีขาวมุก สีส้ม สีเหลือง สีบรอนซ์เงินนะคะ สีขาวมุก สีเหลืองแล้วก็สีส้มเพิ่มอีกแค่ หนึ่งหมื่น บาทนะ เดี๋ยวมิวจะพาชมนะคะว่าคันนี้นะคะ มีแต่งอะไรกันบ้างนะคะ คันนี้รอไปส่งมอบกับ เอฟ ซี เลยนะคะสำหรับด้านหน้านะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้านะคะ เปลี่ยนกระจังหน้า เป็นกระจังหน้า Raptor เอฟ โอ อาร์ ดี ตัวหนังสือสีดำตัดด้วยขอบสีแดงหล่อๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะอ่ามาพร้อมกับในส่วนของตัวไฟนะคะ เป็นไฟสีส้มนะคะ เป็นไฟสิวสีส้มเรียงกัน สาม จุดแบบนี้เลยนะคะอ่านี่นะด้านบนนะ ในส่วนของตัวด้านบนนะคะ ก็ทำเป็นสีแดงแบบนี้เลยนะคะ สีแดงสดเลยนะคะ แล้วก็ตัดด้วยสีแดง สดด้านล่างแบบนี้เลย กระจังหน้าเนาะ หล่อมากๆเลย คันนี้เน้นเป็นโทนสีดำแดงนะคะ ไฟนะคะ ไฟของรุ่น Wildtrak เนี่ยเขาจะเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี พร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะ จะเป็นสัญลักษณ์ตัว C หรือว่า C Cam นั่นเอง ล้อมรอบด้วยในส่วนของตัวครอบไฟแบบดำด้านให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เรามาดูความหล่อตรงฝากระโปรงบ้านนะคะสำหรับฝากระโปรงก็ทำเป็นฝากระโปรงนี่เลยนะคะสกู๊ปนะคะ เป็นสกู๊ปทรงฟิตนั่นเอง พร้อมกับพี่กระทิงสีแดงนะคะ ตรงนี้สามารถเลือกได้ อยากได้เป็นกระทิง เป็นพี่แรดหรือว่าเป็นพี่ม้าก็สามารถจัดได้นะคะ ขอบตรงนี้ทำเป็นสีแดงตัดด้วยสีดำที่เป็นสีเดียวกับตัวรถเนาะอ่าเป็นไงคะโดยดูรวมๆแล้วหล่อมากๆเลย เดี๋ยวมิวจะพานะคะ ดูในส่วนของตัวด้านหน้ากันบ้างนะคะ ชุดแต่งเนาะ เรามาดูกันด้านหน้า คันนี้นะคะใส่เป็นกันชนของ Hamer นะคะ เป็นกันชนเหล็กของ Hamer เนาะนี่รุ่น King Series เขามาพร้อมกับ ไฟนะคะ ไฟ double light สองดวงนะคะ เป็นทั้งไฟตัดหมอกแล้วก็ไฟหรี่นะอ่าแล้วก็ในส่วนของตัวกันกระแทกตัวนี้ที่เขามาพร้อมกับ ตัวกันชนนะคะนี่นะคะ สีแดงหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับในส่วนของตัวกันกระแทกด้านล่างนะคะ เป็นไงคะ ตัวนี้ก็ช่วยในการ กันหินนะคะ กระเด็นนะคะ เวลาเราขับไปเนี่ยตรงนี้มีประโยชน์มากๆเลยเนาะ แนะนำเลยว่าควรใส่เพิ่มเติม แล้วก็ในส่วนของตัวนี่เลยนะคะ ซุ้มล้อนะคะ ก็ทำเป็นซุ้มล้อขนาด หก นิ้วนะคะ เป็นแบบสีดำด้าน ตัดด้วยหมุดสีเงินแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวมิจะพาดูช่วงล่างกันบ้างนะคะ คันนี้มีการใส่แม็กนะคะ เป็นแม็กขอบ ยี่สิบ เนาะ เป็นแม็กขอบ ยี่สิบ นี่นะคะ ออฟลบประมาณ ยี่สิบสี่ นะคะ คันนี้ คันนี้นะ ใส่ในส่วนของตัวยางจะเป็นยางคอสบิทนะ เป็นรุ่น Raptor อาร์ ที ขนาดยาง สามสิบสามคูณ สองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ อ่า แล้วก็มีการยกขึ้น สอง นิ้วนะคะ ประมาณ สอง นิ้ว ก็เลยมีการใส่ในส่วนของตัวปีกนกนะคะ ปีกนกปรับองศางานของโยกเนาะ ช่วยปรับองศาทำให้รถไม่กินหน้ายางนั่นเองนะคะ ถัดมาในส่วนของตัวกระจกมองข้างเขาจะเป็นสีเทากาไฟ แล้วก็มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วยนะคะ ตัวนี้เนาะ สติกเกอร์ด้านข้างบ้างนะคะ สติกเกอร์ด้านข้างก็นี่เลยนะคะ เป็นพี่ม้าหล่อๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นพี่ม้าสีแดงหล่อๆเลยนะ หล่อมากๆเลยเนาะนี่นะคะ สามารถเลือกได้นะคะ อันนี้ลูกค้าเลือกเองเลยนะคะ เบ้ารองมือจับกันสาดฟิล์มติดตั้งให้เรียบร้อยนะคะราวหลังคาก็จะเป็น รุ่นที่เข้ามากับตัวรถเนาะทำเป็นสีดำนะคะ มาดูในส่วนของตัวบันไดบ้างนะคะ บันไดข้างนะคะ คันนี้นะคะใส่เป็นงานของ ที ดับเบิลยู ไอ นะ เพื่อให้เข้ากับตัวรถสีดำนะคะ เพื่อให้เข้ากับตัวรถสีสีดำแดงนะคะ เป็นไงคะงานของ ที ดับเบิลยู ไอ แบบนี้เลยนะคะ หล่อๆแบบนี้เลย อ่ะ roll bar นะคะ ด้านหลังใส่เป็น roll bar ของ Hamer นะคะ รุ่น Night Fury นะ คันนี้นะคะ เหมือนสัญลักษณ์เหมือนคล้ายทรงปืนเนาะ หล่อแล้วก็ดูดุดันมากๆเลย ในส่วนของตัวครอบไฟแบบดำด้านใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไฟท้ายก็จะเป็น แอล อี ดี นะคะ นี่เลยเป็นเหมือนแค่สัญลักษณ์ตัว E หล่อๆแบบนี้เลย แผ่นปิดฝาท้ายนะคะ แผ่นปิดฝาท้ายก็จะเป็นสีดำ ทำเป็นตัวหนังสือ เอฟ โอ อาร์ ดี ตัวหนังสือสีดำตัดด้วยขอบสีแดง เว้นโลโก้ Ford แบบนี้เลยนะ นี่เพราะว่าเขามีกล้องมีกล้องหลังด้วยนะคะ กล้องมองหลังด้วยสำหรับรุ่นนี้ ตัวอักษรอะคริลิกนะคะ Ranger นะคะ Ranger สีแดงนูนแบบนี้เลยนะ ในส่วนของตัวกันชนด้านท้ายนะ ใส่เป็นของ Hamer นะคะ รุ่น Nova นั่นเองนะคะ นี่มาพร้อมกับห่วงลากจูงสีแดงนะคะ แบบนี้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นไฟส่องสว่างที่ป้ายทะเบียนด้วยนะคะอ่ะ นี่เลยเราไม่จะเปิดดูนะคะ ในส่วนของนี่กระบะท้ายนะอ่านี่เลยนะคะเขาก็จะมีในส่วนของตัวชาร์จไฟด้วยนะคะ ตรงนี้ตรงกระบะท้ายนะคะ ที่มากับรุ่น Wildtrak เลยนะคะสำหรับคันนี้นะเป็นไงคะมีตัวผ่อนแรงด้วยนะคะ ตัวนี้นะเห็นไหมตัวนี้คือเบามากๆเลยนะคะ เวลาปิดกระบะขนาดนี้เป็นผู้หญิงนะเนี่ย เพราะมีตัวผ่อนแรงด้วยนะคะสำหรับรุ่น Wildtrak ขับเคลื่อนสองล้อนะคะ เกียร์ออโต้หก สปีดนะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งล้านหกหมื่นสี่พัน บาทนะคะสำหรับสีดำนะคะ แต่งแบบไหนนะคะ หรืออยากแต่งสไตล์นี้ก็สามารถ ทักมาได้เลยนะคะ ที่ช่องเจมิวขายฟอร์ดหรือโทรสายด่วนเลยที่ ศูนย์ แปด ห้า สาม สอง เก้าห้าเจ็ดหนึ่งหนึ่ง นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการชมคลิปต่อไปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราพบกันในคลิปต่อไปนะคะ วันนี้มิวขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย